อยากได้คนดีตรงไปตรงมาพัฒนาบ้านคนละบ้านเดียวกันต้องเบอร์หนึ่งจ้า
ใช่
ใจจ้า
สิริมงคลจุกนะ
ไม่มีอะไรอยากให้ก็อันไหนที่ทำให้กุจิกเจริญได้ก็ก็อันนั้นก็ใช้ได้ครับอย่าไม่มีอะไร
ครับผม นะขอบคุณมากครับนิดหนึ่งเลยครับผม
เออพูดไม่ได้ดอก
ขอบคุณมาก
เอาพูดหน่อยพูดหน่อย
ขอเบอร์หนึ่ง
ต้องเรียกเบอร์หนึ่ง
ให้พรหน่อยให้พรหน่อย
ขอพรหน่อยครับ
ขอขอให้ได้เป็นนายก สมปรารถนา
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณตาคุณมากครับ
โอ้จากใจ
ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวจะลอยมาละ ขอบคุณด้วยนี่จริง ๆ ไม่ได้พูดเอาใจอ่าเสียงดีเสียงดี
ค่ะถึงจะตั้งใจพัฒนา
ต่อรู้รู้รู้
ไปนะคะค่ะ
ขอบคุณเสียง
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอให้เบอร์หนึ่งเป็นที่หนึ่งมาที่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มาที่หนึ่งไม่เป็นรองใคร
คิดถึงจันจรีน่ะ ตาใสคิดถึงเวิร์ด
เออ
จริงคิดถึงทุกคนรู้จัก
ครับ
โชคดีนะ
แข็งแรงแข็งแรง
ครับครับ
วันที่สามสิบแน่นอน
นะคะ คนกันเองค่ะอย่าลืมนะคะ
โอ้โห
พรหน่อยให้พรลูกหน่อยให้พรว่าไง โชคดี
โชคดีหน่อยเบอร์หนึ่งเอาใหม่ดิเบอร์หนึ่งขอให้ได้เถิดไปคุณ
โอ้
ขอให้ได้ขอให้ได้เป็นนายกนะคะ
ครับ
โอ้เอาไปลงเอาไปลงช่องไหนเนาะเนี่ย
จงเจริญรุ่งเรืองขอให้นะเป็นนายกให้ได้เด้อเด้อดูขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ ขอบคุณมากแน่นอนแน่นอนแน่นอน
สาธุ
อายุนุ่งสุขังพลังเนื้อขอให้มีความสุขความเจริญลูก ให้รุ่งเรืองมีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีลูกนะ โชคดีลูกไป
แล้วก็ให้ได้ได้ได้ให้ก็ได้อย่างเดียวพอ
ครับ
ร้อนไปด้วย
ลองขึ้นดูลองขึ้นดูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นไงเบญจวรรณ
ตัวเลือกสุดท้าย
เบอร์หนึ่ง
มาฟังสามกันหน่อย
ครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งคือคนบ้านเรา
คุณนายโชคดีขอให้เบอร์หนึ่งเขาได้เข้ามานะคะ
นี่
อยู่กันนี่อ่าใช่ไหมจ๊ะเพราะว่ายังไงก็เฮียน้องอ่าอย่างคือแกพัฒนามาเพราะว่าเราเดือดร้อนอะไรแกช่วยเหลือเราได้ตลอดตั้งแต่ฉันอยู่กันนี่มามีแต่เฮียน้องช่วยช่วยเหลือ เดือดร้อนอะไร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอชนะขอให้มีโชคมีชัย
ขอบคุณค่ะ
โชคดีในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญก้าวหน้า
จนไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมครับ
เรามีที่
สมมตินะเนี่ยถ้า
เราจัดการให้หมด
ต้องขอได้รู้ไหม
คืออะไรคะ
เป็นหนึ่ง แล้วแกก็เบอร์หนึ่ง เอกเทศมันศัพท์ของพระพุทธเจ้านะ
โอเค
ประเทศหนึ่งมีคนคนเดียว ที่นี่เทศบาลนี่ก็เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เอกเทศเป็นหนึ่ง
โอเค
แปลว่าหนึ่ง
ยังไงก็ได้แน่นอน แน่นอนไม่ต้องตกใจเป็นกำลังใจเสมอ เออ
ของแท้เนาะ
ของแท้
ของแท้เดี๋ยว
ของแท้ของแท้แน่นอนนอนแน่
ๆเฮ้ย
โชคดีนะคะพี่จุ๋ม
เบญจวรรณ เจาวัฒนาหรือ
แน่นอนค่ะ
โอ้
เป็นนายกในปีนี้ขอให้เป็นหลาย ๆ ปี
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ได้ขอให้ได้
ค่ะค่ะขอให้กาเบอร์หนึ่งทั้งบ้านนะคะ ค่ะ
เอฟ ซี จ้า
เอาให้พรหน่อยดิให้พรหน่อย
โชคดีนะคะเบอร์หนึ่งต้องสู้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 ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่แล้ว
เออ